สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปกินส้มเนาะครับ กินส้มบักม่วงป่าแซ่บๆนำกันนะครับ ก่อนสิไปกินเราก็ต้องมาล้างยางมันออกแล้วก็ผ่าเอายางมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ซั้นมันสิคันเด้อ พอผ่าแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอาแกะในมันออกเนาะครับ แกะในออกเสร็จ แกะให้เบิดเด้อครับ เพราะแกะบ่เบิดมันก็สิรสชาติมันก็สิบ่ได้อ่ารสชาติบักม่วงนะครับ มันสิออกฝาด แกะจนเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาเอาเครื่องปรุงมาลงเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงมาลงก็เอาตามผู้ใดมักน้อยมักหลายมักเค็มมักเผ็ดก็มักหวานก็ปรุงเอาเนาะครับพี่น้อง ปรุงแล้วก็คนโคเลโคเลโคเลใส่กันนี่แหละโอ้ยเป็นไงครับน่ากินบ่น่ากินแฮงๆมาเด้อพี่น้องมา มากินนำกันครับผมถ้ามักคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปนะครับก็มาครับมาแซ่บๆนำกันก็ขอกราบสวัสดีน้องดีนะครับบ๊ายบาย